ห้ามนินทาแล้วตอนนี้นินทาเราได้ยินแล้ว <laughs> ก่อนใส่เครื่องได้ยินเสียงแต่มันไม่รู้ว่าพูดอะไร ฝ่ายตรงข้ามต้องพูดเสียงดังหน่อยมันต้องตั้งใจฟังจริงๆฟังใกล้ๆจับใจความไม่ได้ แต่พอใส่เข้าไปแล้วก็ได้ยินดีขึ้นชัดเจนขึ้นคนพูดกับเราเนี่ยไม่ต้องตะเบ็งเสียงเราก็ได้ยินดีกว่าไม่ได้ใส่เยอะ บริการดี
น้องๆเป็นกันเองทุกคนเลยค่ะให้คำปรึกษาแล้วก็การทำงานกับคนเฒ่าคนแก่เนาะบางทีเขาก็จะมีในเรื่องของพูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำพูดซ้อนแต่น้องๆทุกคนใจเย็นหมดเลยเราเองเป็นลูกหลานเวลาพาผู้หลักผู้ใหญ่มาใช้บริการเราก็สบายใจ
ถ้าคนที่ฟังอะไรแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยก็สมควรจะมาใส่หลังจากใช้เครื่องช่วยฟังดีขึ้นเยอะเลยฟังชัดเจนขึ้นเยอะเครื่องช่วยฟัง GoodPrice อยู่ลาดพร้าวซอย18หูฟัง CRONOS ยอดเยี่ยม